พี่โตโน่ครับก่อนหน้านี้พี่โตโน่ออกคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหมีแต่เรื่องราวนะโดดน้ำบ้างเต้นสตาร์ทมอเตอร์ไซค์บ้างล่าสุดนี่มีแจกรองเท้าให้แฟนคลับด้วยครับพี่กี้
ตั้งแต่ปลายตุลาคมปีที่แล้วจนทุกวันนี้นับเลยว่าอ่านข่าวโตโน่เนี่ยเกือบจะทุกอาทิตย์เลยเขามีอะไรให้เราทำให้เราพูดให้เราพูดถึงในตลอดเวลารองเท้าที่ว่าใส่แฟนคลับขอก่อให้อะไรก็ตามที่อยากได้ถ้าโตโน่ทำให้แฟนคลับมีความรู้สึกว่าความสุขจริงๆที่เจอเขาเขาก็ทำเราไปเจอโตโน่ถามเรื่องนี้เลยว่าร้านอาหารที่บางแสนทำให้คุณรู้สึกดีหรือไม่ถามเลยเนาะเชิญครับ
ครับผม เชิญครับพี่โน่ครับ
อยากให้เขามีความสุขครับ ผมรักแฟนเพลงของผม เขามาไกลครับ เราไปเล่นคอนเสิร์ตที่บางแสน ขับรถมาจากสระแก้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่เขามีความสุขนะ ผมก็มีความสุขครับ ที่เห็นเขามีความสุข ไม่ได้มี feel ไม่ได้มีอะไรเลยครับ เขาดีใจที่เขาได้เจอเรา แล้วเราคิดว่าถ้าเราให้สิ่งที่เราก็รักด้วย แล้วมันก็มีค่ากับเราจริง ๆ นะ จะได้มีของเอาไว้แบบดูเวลาคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันก็มีคุณค่าทางใจสำหรับ
นี่แหละ
คอนเสิร์ตเล่นที่บางแสนแต่แฟนคลับพี่ผู้หญิงคนนั้นมาจากสระแก้ว
FC เดินทางมาไกล
อุ้ยเกือบ 200-300 โลเลยนะ
ใช่
เพราะว่าโตโน่ไม่มีโอกาสไปสระแก้วแน่เลยฉันอดใจไม่ไหวขับรถมาดูคอนเสิร์ตแล้วสำคัญฉันมาครั้งนี้ฉันมีเป้ามองตั้งแต่หัวจดเท้ารองเท้านี่แหละฉันขอเลย
<laughs> พี่โน่ก็น่ารักรักแฟนคลับ
ถ้าแฟนคลับคุณเจอที่ราชมังคลาคุณอยากให้อะไรในตัวคุณกับเขา
อยากได้อะไรเอาไปเลย
จริงเหรอ
จริงผมรักแฟนคลับ
มันล่อนจ้อนเลยนะ
ไม่ใช่เสื้อผ้าสิรองเท้าอะไรให้กันได้
อ๋อ นึกว่าให้หมดเลย
แต่เหตุการณ์นี้ของพี่โน่สะเทือนไปถึงพี่แจ๊สสปุกนิกแล้ว
ไม่เรารอดูนะว่าโอ้
<laughs> รอดูแล้ว
โหไม่เชื่อนะ อาจจะเป็นเหตุการณ์เดียวที่คุณแจ๊ดทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เสื้อผ้าเขารักมาก
ใช่แต่ว่าเขาก็รักแฟนคลับนะ
เขาสะสม ไม่รู้เหมือนกันนะ
อาจจะมีเซลล์ในก็มาดิครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูได้เดี๋ยวรอดูได้
ไม่แน่นะคุณแจ๊ดอาจจะให้รองเท้าพอหลังเวทีปุ๊บขอซื้อต่อ
<laughs> เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ว่ากันไปครับ